สวัสดีครับผมอยู่กับผมนอย EarthReView ทีวีนะครับผมในคลิปนี้เราจะมาทำการรีวิวเจ้า 2 สิ่งนี้นั่นก็คือ Shining Hopper Progrise Key และ DX Assault Grip นะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ เมื่อทำการรวมกันเป็นหนึ่งก็จะกลายเป็น Shining Assault Hopper นะเราจะมาทำการรีวิวเจ้านี่ก่อนนะฮะก็เริ่มกันเลย ก็จะประมาณนี้ซึ่งไม่เข้าใจบันไดอย่างว่าทำไมไม่สร้างให้แบบมีไฟ ทำไมไม่สร้างให้มีไฟไม่เข้าใจ คือมันทำขายเนี่ยร่างอัปเกรดขั้นที่2อ่ะ คืออะไรรู้ป่ะ คือมันทำขาย DX เหมือนอันนี้เลยเว้ย GO2 คือไม่มีไฟเหมือนกัน เสียดายนะ แต่ข้อดีคือ เสียงจะดังนะผมเมื่อกี้เสียงเหนือเลยหมดแรงนะ คือเสียงจะดังกว่าพวกไลคีอันธรรมดานิดหนึ่ง และฐานเนี่ยจะแค่2อันนะฮะ เพราะว่าถ้ามี3อันเนี่ยจะเป็นแบบ อะไรอะพวกไลคีจะมีไฟนะฮะ แต่ถ้ามี2อันเนี่ยก็คือมีแค่ จะมีแค่เสียงนะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็มาเริ่มเล่นกันเลย ก่อนอื่นก็เปิดออกมา ก็ดูสวยนะ ถึงแม้จะไม่มีไฟก็ตาม เศร้านิดหนึ่งนะ ตรงนี้เนี่ยเป็นรอยง่ายนะ มีรอยมือเพียบเลยนะ นั่นแหละ ก็มาลองกดเล่นกันเลย
Shining Jump! Shining Hopper's ability.
เปิดแฟลชแล้วโคตรสะท้อน แต่มันดูดีนะ สีทอง นะ ก็ประมาณนี้นะผม มาเริ่มกันเลยดีกว่า
Shining Jump! Authorize.
เฮนซิม
Progrise! The rider kick increases the power by adding to brightness. Shining Hopper! When I shine, darkness fades.
ใช้ท่าไม่ตาย
Shining Impact! H I Mega Giga Terra Rise! Shining Terra Impact!
ลูกเล่นก็จะมีประมาณนี้นะฮะผมก็ส่วนต่อมาที่จะรีวิวก็คือเจ้านี่ นะฮะไม่รู้จะรีวิวไงมันก็ต้องเล่นคู่กับไอ้นี่กับอซาวูนะถึงจะมันนะแต่ว่า ผมยังไม่มีอซาวูกับช็อตไลเซอร์เลยผมกำลังเก็บตังค์ซื้อนะ ก็ มาดูของ Assault Grip ก่อน มันก็จะ อารมณ์คล้ายๆฮาซาทิกเกอร์นิดหนึ่งนะเป็นตัวต่อเพิ่มแล้วก็กด แต่อันนี้เนี่ยตอนแรกซื้อว่าคิดว่ามันน่าจะมีไฟนะมีเสียงนิดหนึ่งไม่มีนะผมคืออยากให้มีเสียงมีไฟเนี่ยคือไม่มีไฟไม่ได้เสียงนะคือต้องทำการไปต่อกับ เจ้านี่ซึ่งจะมีรูตรงนี้นะฮะตอนแรกจะเอานิ้วจิ้มก็ได้แหละแต่ พอปล่อยปุ๊บมันก็ออกนะฮะซึ่งนั่นแหละคือปัญหาเวลาจะเล่น อันนี้ที่จริงก็แฮกก็ได้แหละแต่ว่าขี้เกียจละซื้อนี้จบเลยนะ <coughs> ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า นะประกอบก็จะมีเสียงขึ้นนะจริงๆจะกดอันนี้หรืออันนี้ก็ได้นะฮะแล้วแต่ถ้ากดอันนี้เสียงของ เสียงเพิ่มเติมจะหายไปนะผมจะลองกดดูนะฮะ
Hyper Jump! Shining Assault Hopper's ability.
มันก็จะประมาณนี้นะฮะแต่ถ้ากดอันนี้จะมีเสียงเพิ่มเติมมานิดหนึ่งนะ
Hyper Jump!
มันจะมีเสียงจิ้งอะไรสักอย่างเพิ่มขึ้นมานะ
Shining Assault Hopper's ability.
ดูดีนะแล้วก็คือพอกางไอ้นี่ออก ดูแบบว่าเป็นไอเทมที่ยาวมากนะ ดูดีนะก็มาเริ่มกันเลยแล้วกัน
Hyper Jump! Override! Progrise! Warning, warning. This is not a test. High Shining! No chance of surviving this shot.
แปลงเป็น Shining Assault Hopper เรียบร้อยทำการใช้ท่าไม่ต่อย ก็ทำการกดที่ ตรงนี้หนึ่งครั้งนะ
Assault Charge! Shining the Storm Impact!
โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ผมก็เป็นคลิปแรกนะฮะสำหรับการรีวิวในปีนี้เลยผมสาเหตุมาจาก หลายๆอย่างผมทั้งการฝึกงานการทำงานแล้วก็ ปัญหาเยอะจริงๆนะเพิ่งมีเวลาขนาดทำคลิปยังมีเวลาน้อยเลยผมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็ฝากกดไลค์แฟนเพจให้ด้วยนะครับผมนะในคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวเกี่ยวกับคลิปอะไรก็ รอรับชมได้ที่ช่อง EarthReView TV นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะกล่าวแล้วเจอกันในคลิปหน้าในการรีวิวในหัวข้อต่อไปไซโยนาระบาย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 ฮิว